สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้ โอกาสชนะถึง 80-90% เลย ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวัน วันละ 2 ตัว วันละ 2 คู่ตามกันมาได้นะครับ คืนนี้อาจจะไปที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะก็เป็นนาโปลีเปิดบ้านพบกลาสโกว์เรนเจอร์นะครับนาโปลีราคาค่อนข้างแรงนะครับ ต่อถึงลูกครึ่งควบ2ก็บอกว่าปีนี้แม่งเล่นดีด้วยแหละนาโปลีเล่นดีจริงๆนะอาแจ็คอาลูเดียพูนะโดนไม่ต่ำกว่า4ลูกเลยนะฮะ ก็ล่าสุดนาโปลีก็ไปอัดมา3-0นะโดนใบแดงนะเดือนที่แล้วเองอะวันที่15กลางเดือนนะ มาดูฟอร์มนาโปลี6เกมหลังกันหน่อยโอ้โหรู้10เกมหลังด้วยว่ะ <coughs> 10เกมหลังล่าสุดไม่ชนะทุกทีมเหมือน total อ่ะชนะโรม่าชนะโบโลญญาชนะอาแจ็ค ถล่มอาแจ็ค 6-1 อ่ะชนะลิเวอร์พูล 4-1 โอ้โห ดูอัตราการบวกดิ <laughs> แม่งบวกไป8เกมเฮียเสีย2เกมท่านฟอร์มดีจริง โฮม6เกมหลังล่าสุดก็ชนะมา5เสมอเลเช่ ชนะลิเวอร์พูลชนะสเปเซียโตริโนอาแจ็คโบโลญญาโดนหมดนะครับอัตราการบวกดีด้วยบวก3เสีย3เท่านั้นนะครับ total ก็ดีในบ้านก็ดีนะ6เกมหลังล่าสุดกลาสโกว์เรนเจอร์ ชนะ3แพ้2เสมอ1เสมอลิวิสตันเสมอดันดีขอดูบอลหน่อยกลาสโกว์เรนเจอร์โดนลิเวอร์พูลอัดไป 7-1 หูแบบนี้นำไปเขาก่อนนะนำลิเวอร์พูลก่อน หลังจากนั้นก็โศกนาฏกรรมไปนะโดนไป7ลูกแล้วก็แพ้ลิเวอร์พูล 2-0 นะ ฟอร์มนอกบ้านล่ะ นอกบ้าน6เกมหลังล่าสุดก็ ชนะมาทเวลแพ้ลิเวอร์พูล แล้วก็แพ้อาแจ็ค แพ้เซลติกโอ้ถ้าเกมนอกบ้านเจอทีมใหญ่แทบจะไม่ชนะเลยว่ะ มีชนะ PSV เกมเดียวเองอัตราการบวกถือว่าใช้ได้บวก3เสีย2แล้วก็เสมอ1ฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผมคิดว่านาโปลีในบ้านนะครับโหดเหลือเกินเล่นดีมากฟอร์มในรวมช่วงหลังดีมากๆนะครับ ไม่น่าพลาดอะไรนะนาโปลีชนะได้นะแค่ยิงมากยิงน้อยเท่านั้นนะครับคู่นี้เชียร์นาโปลีได้ครับ ส่วนคู่ที่2จะไปที่ฟุตบอลบราซิลซีเรียเอนะฮะเป็นโบฟาโตโก้นะครับเปิดบ้านพบบากันติโน่นะโบฟาโตโก้อยู่อันดับ11บนตารางคะแนนซีเรียเอนะบราซิลนะครับส่วนบากันติโน่อันดับ13นะครับ คู่นี้เจอกันมาแล้ว6เกมล่าสุดผลงานก็เป็นโบฟาโตโก้ดีกว่าชนะ3บากันติโน่ชนะ1ที่เหลือเสมอกันนะครับ6เกมหลังล่าสุดคู่นี้ก็ถือว่าบากันติโน่น่าเชียร์มากๆนะโบฟาโตโก้ก็ถือว่าดีนะฮะ6เกมหลัง total ชนะ3เสมอ1แพ้2เท่านั้นฟอร์มดีมากนะครับอัตราการบวกดีด้วยบวกไป4เสีย2เกมเท่านั้นนะฮะ ฟอร์มในบ้านของโบฟาโตโก้ ก็ชนะเกมเดียวเสมอ 2 แพ้ 3 ในบ้านไม่ดีว่ะ แพ้ใครมาวะ อินเตอร์นาซิอองนาวแพ้พาเมรัส แพ้ฟาเมงโก้นะครับ ฟอร์มโบฟาโตโก้ในบ้านเนี่ยเด็กชนะแม่งบวกเกมเดียวเองเสียไปถึง 5 เกมนะฮะ ไม่ไหวเลยอ่ะมาดูบากันติโน่กันหน่อย 6 เกมหลังล่าสุดนะฮะ total ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับ อัตราการบวก 50-50 ฟอร์มนอกบ้านล่ะ นอกบ้าน 6 เกมหลังล่าสุดไม่ชนะใครเลย เสมอ 2 แพ้ถึง 4 นะ แพ้กอริติบ้า แพ้ฟาเมงโก้ แพ้โครินเธียนแพ้ซาเปาโลนะ บวกไปแค่ 2 เกมนัดที่เสมอมานะมิเลโนกับนาซิอองนาวนะฮะ ดูแล้วไม่ค่อยดีเลยทีมเยือนทั้งในบ้านทั้งนอกบ้านนะ โบฟาโตโก้ต่อปปเหรอ คู่นี้ให้ drop ราคาลงนะ ถ้ามีจัดโบฟาโตโก้ราคาเสมอได้เลย มีโอกาสชนะสูงกว่านะครับ มีโอกาสเสมอได้ถ้าเสมอมาก็เจ้านะครับ คู่นี้เลือกเชียร์โบฟาโตโก้ได้เลยนะครับ ทีเด็ด 2 คู่วันนี้ไม่พลาดครับ นาโปลีสวยเลย แล้วก็โบฟาโตโก้เชียร์ได้นะครับ ชอบตามกันมาได้ค่าน้ำดีที่สุดในประเทศแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ สวัสดีครับ